สวัสดีครับ ตามที่ผมและคุณโยกเยกได้พาท่านไปเที่ยวชมสถานีรถไฟ ตั้งแต่สถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเทราไปจนถึงสถานีรถไฟอรัญญประเทศ ตามเส้นทางนี้นะครับ และเส้นทางนี้ก็จะผ่านสถานีคลองสิบเก้า พอถึงสถานีคลองสิบเก้าเนี่ยนะครับ สถานีคลองสิบเก้าเป็นชุมทาง เป็นสถานีชุมทางคลองสิบเก้านะครับ เพราะว่าจากสถานีคลองสิบเก้านั้นจะมีทางรถไฟมุ่งตรงเข้าไปทางทิศเหนือไปที่อำเภอองครักษ์ไปวิหารแดงนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูตามทางรถไฟไป ผมขอพูดถึงคลองสิบเก้าตรงนี้สักเล็กน้อยนะครับว่าคลองรังสิตประยูรศักดิ์ก็คือคลองแปดวา ทางด้านบนก็จะเป็นคลองหกวาสายบนก็คือคลองระพีพัฒน์นะครับ ส่วนคลองหกวาสายล่างก็ยังคงเป็นคลองอำเภอลำลูกกาใช่ไหมครับ คลองสิบหกนั้นจะมีทางท่านด้านทิศเหนือและทิศใต้ของคลองแปดวา คลองสิบหกทางด้านทิศใต้จะบรรจบกับคลองหกวา และจากนั้นนะครับก็จะมีคลองสิบเจ็ดต่อจากคลองสิบหกแต่ปากคลองจะเยื้องกันเล็กน้อย คลองสิบเจ็ดก็จะลงมาถึงแม่น้ำไอ้ถงถึงคลองบางแสนแสบ แล้วก็ทะลุลงมาข้างล่างนะครับ จากนั้นนะครับคลองสิบเจ็ดนี่แหละครับจะเป็นคลองหลักให้กับคลองสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับ ออกไปทางทิศตะวันออกไปบรรจบกับแม่น้ำนครนายกนะครับแม่น้ำนครนายกผมพายเรือมาแล้วตั้งแต่เขื่อนขุนด่านปราการชนไปจนถึงแม่น้ำบางปะกงไปบรรจบกับแม่น้ำบางปะกงที่บางขนากนะครับเอาละครับผมพูดมาผมก็พาท่านมาถึงสถานีองครักษ์แล้วนะครับสถานีองครักษ์นั้นนะครับก็อยู่ตรงที่คลองสิบคลองแปดวาสายล่างคลองคลองคลองแปดวาคือคลองรังสิตประยูรศักดิ์นั้นไปบรรจบกับแม่น้ำนครนายกตรงองครักษ์นะครับและตรงนั้นก็จะมีประตูน้ำเสาวภาผ่องศรีและจากนั้นนะครับ จากนครนายกองครักษ์นั้นก็จะมีคลองข้ามนะฮะทะลุออกไปไม่โทษครับมีทางทางรถไฟข้ามทะลุออกไปยังอำเภอวิหารแดง ตอนนี้เรามาที่องครักษ์แล้วนะครับสถานีรถไฟองครักษ์ท่านดูภาพไปและท่านก็ฟังข้อมูลไป ซึ่งข้อมูลที่ผมพูดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะฟังยากนะครับเพราะว่ามันเป็นสเกลขนาดสี่สิบกิโลเมตร แล้วก็จะมาพูดว่ามันเร็วไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมันกว้างมากเลยนะครับนี่คือความยิ่งใหญ่ของโครงการของรังสิตตอนนี้ผมมาที่วิหารแดงนะครับสถานีรถไฟวิหารแดงอยู่ที่อำเภอวิหารแดงต่อจากองครักษ์มานะครับต้นไม้ต้นนี้สวยมากเลยนะครับเป็นต้นเฟื่องฟ้ามีดอกสีชมพูทั้งต้นเลยนะครับ สถานีรถไฟ วิหารแดงนี้และก็เส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางที่ไม่ได้เปิดให้บริการในการรับส่งผู้คน หรือคนโดยสารเป็นการรับส่งขนส่งเฉพาะในส่วนที่เป็นอาจจะเป็นพลังงานเชื้อเพลิงแล้วก็เป็น ปูนซีเมนต์แล้วก็เป็นหินแล้วก็เป็นแร่นะครับมุ่งตรงออกไปทางด้านของชลบุรีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวิหารแดง เลยจากวิหารแดงไปก็จะเป็น เป็นอุโมงค์นะครับเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงนะครับเราชม สถานีวิหารแดงไปก่อนนะครับ สถานีวิหารแดงก็อยู่ใกล้ๆกับทางด้านของโรงพยาบาลวิหารแดงนะครับหลังจากที่ผมได้พาท่านเที่ยวชมแล้วผมกลับมาที่ ที่ที่คุณยกเยกที่จอดอยู่นะครับแล้วก็คุณยกเยกก็พาผมไปที่อุโมงค์ครับเป็นอุโมงค์อุโมงค์นี้มีมาเดิมนั้นมีอุโมงค์ก่อนแล้วครับเขาเรียกอุโมงค์พุทธฉาย นะครับและต่อมาเขาก็สร้างอีกอุโมงค์หนึ่งเป็นพุทธฉายสองก็เลยกลายเป็นสองอุโมงค์คู่กัน สองอุโมงค์คู่กันนี้ก็จะมีความยาวประมาณอุโมงค์ละประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรอีกอุโมงค์หนึ่งก็ หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับ อ่าก็จะมีมีความยาวที่แตกต่างกันหน่อยเพราะมันเป็นทางโค้งเพราะทางโค้งโค้งในกับโค้งนอกมันย่อมจะมีระยะทางที่แตกต่างกัน นะครับตรงนั้นก็เป็นหลักกิโลเมตรที่หนึ่งสี่เจ็ดผมก็ถ่ายภาพทั้งสองช่องนะครับ นะทั้งสองด้านและก็ด้านละสองช่องเพราะตอนนี้เขาก็จัดทำเป็นอุโมงค์สองอุโมงค์เพื่อให้รถนั้นไม่ต้องหลีกกันก็สามารถที่จะสวนกันได้เลยนะครับอุโมงค์ใครอุโมงค์มันซ้ายใครซ้ายมันขวาใครขวามันตามกฎจราจรของทางรถไฟนะครับ ผมก็พาท่านมาที่อุโมงค์พระพุทธฉายนะครับ หนึ่งสองนั่นก็คือคู่กันคู่กันนะครับถ้าพุทธฉายเฉยๆก็คือหนึ่งถ้าพุทธฉายสองก็คือสองสร้างทีหลังนะครับเขาก็บอกความยาวเอาไว้นะครับ ผมให้ท่านดูภาพตรงนี้หลายๆภาพหน่อยนะครับเพราะว่าหลายท่านก็คงไม่มีโอกาสได้มาถึงจุดนี้นะครับก็ไม่ใช่มากันง่ายๆ นะครับ ท่านก็เชิญชมไปนะครับ ผมก็คงจะไม่เอาหน้าผมแก่ๆไปให้ท่านเห็นนะครับก็ได้ยินแต่เสียงก็แล้วกันนะครับ พระพุทธฉายนั้นก็เป็นวัดนะครับ เอ่อเมื่อก่อนนี้ขึ้นไปก็แลดูเรียบร้อยดีนะครับ มี คล้ายๆกับเป็นหน้าผาแล้วก็มี คราบน้ำนะครับคล้ายๆกับคราบของพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็มีลิง ลิงนี่ทางแม่ค้าเขาก็จะเอาตะเข้ไปวางไว้มันก็ไม่กล้าเข้ามา เดี๋ยวนี้มันเข้าไปแล้วมันแลดู รกๆยังไงไม่รู้นะครับไม่เหมือนสมัยก่อนมันจะโล่งนะครับเอาละครับก็พูดตามความรู้สึกนะ บางครั้งบางครั้งมันก็จัดอีลุงตุงนางกันไปนะครับไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับ เอาละครับต่อมาแล้วก็มาออกมาทางด้านอีกด้านหนึ่ง ทางด้านทิศเหนือนะครับปากอุโมงค์ทางด้านทิศเหนือก็มีสองอุโมงค์เช่นเดียวกัน ก็ที่เรียนแล้วครับว่าอุโมงค์นั้นจะมีความ ลึกนะครับประมาณสักหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเมตรนะครับมองเข้าไปในอุโมงค์เนี่ยมันจะมองไม่เห็นทางด้านนู้นนะครับถ้าเป็นอุโมงค์ขุนตาลยังเห็นเพราะเป็นอุโมงค์ตรงแต่นี่เป็นอุโมงค์ที่มันโค้งพอมันโค้งเสร็จมันก็เลยแสงมันก็เลยหักเหไม่หักเหมันตรงไปแล้วก็มืดทึบมองไม่เห็นช่องออกนะครับ ตรงด้านนู้นนะครับ ทางด้านตรงข้าม อุโมงค์ในประเทศไทยก็มีจำนวนมากนะครับในขณะนี้ไม่นับทางด้านของเด่นชัยนะครับไปเชียงของยังไม่นับนะครับก็จะมีตรงนี้อุโมงค์พุทธชัย อุโมงค์ ผา หินลับสถานีหินลับนะครับอุโมงค์คลองขนานขนานจิตแล้วก็อุโมงค์เขาพลึง อุโมงค์ขุนตาลนะครับนะครับ ถ้าท่านเข้าไปในนี้นะครับแล้วมีรถไฟเข้ามานี่ไม่ได้เลยนะครับอันตรายแล้วเขาก็ห้ามเข้าไปนะครับเขามีเขียนไว้ชัดเจนเป็นป้ายห้าม ถ้าเข้าไปแล้วแน่นอนครับถ้าท่านทำตัวรีบๆมันก็ไม่โดนท่านหรอกครับรถไฟอ่ะแต่ว่าข้างในเนี่ยมันจะมีเสียงรถไฟมันก้องไปก้องมาอันตรายต่อสุขภาพเหมือนกันนะครับประสาทหูแก้วหูนะครับ เพราะตรงช่องนี้นะครับเขาจะใช้สำหรับวิ่งสำหรับรถสินค้าไม่มีรถโดยสาร เราเคยได้ยินใช่ไหมครับว่ารถโดยสารเข้าอุโมงค์หินลับนะครับมวกเหล็กอ่ะหนองมวกเหล็กนะครับวันแรกเลยก็ฝุ่นฟุ้งเลยครับนะฮะระยะทางตรงนั้นก็ประมาณห้ากิโลเมตรใช่ไหมฮะฝุ่นฟุ้งเลยเขาก็ต้องมานั่งแก้นะครับตรงนี้คงไม่มีปัญหาแล้วครับเพราะว่ามันไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่รถไฟสำหรับให้ผู้โดยสารมันเป็นรถไฟ บรรทุกสินค้านะครับวิ่งไปวิ่งมาสักพักเดียวนึงครับฝุ่นก็ออกหมดนะครับไม่เหลือนะครับ แต่ว่าสำหรับรถโดยสารแล้วมันคงไม่ได้นะครับกว่าฝุ่นจะหมดไปก็ไม่รู้ว่ารถโดยสารผ่านกี่เที่ยวมันก็เป็นอันตรายก็ต้องจัดการจัดการดูด หรือกำจัดฝุ่นออกไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราผ่านอุโมงค์ทั้งสองช่องมาแล้วนะครับแต่ขับรถผ่านไม่ได้ครับต้องขับรถอ้อมแล้วก็มาที่สถานีบุใหญ่สถานีบุใหญ่ก็เป็นสถานีที่ออกจากอุโมงค์พุทธฉายมาทางด้านเหนือมุ่งหน้าไปทางแก่งคอยนะครับก็จะเป็นสถานีบุใหญ่ ก็มีนายสถานีนะครับแต่ก็ไม่มีในเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของผู้โดยสาร คงเป็นสถานีสำหรับขนส่งสินค้า แล้วก็เขาก็มีทางทางทางรถไฟทางก็เป็นสนิมเลยนะฮะทางใหม่ๆก็จะเป็นสนิม นะครับ รถไฟรถผ่านน้อยนะครับก็ลองไม่เห็นไม่มันนะถ้ารถผ่านมากๆครับทางก็จะเป็นมันเลยนะครับรถไฟนะครับ จากสถานีจากสถานีบุใหญ่เนี่ยนะครับตรงไปก็จะเป็นสถานีชุมทางไผ่นาบุญแล้วก็เข้าไปถึงแก่งคอยนิดเดียวครับถึงแก่งคอยแล้วนะครับก็ขอจบไว้ตรงสถานีบุใหญ่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ